ตอนที่ 179 ล้อมจับ มีแววแห่งความยินดีในสายตาของชายคนนั้นเมื่อเขาได้ยินที่เจี้ยนเฉินตอบกลับ วลีนี้เป็นอะไรที่เขารอมานานที่จะได้ยิน เขาต้องการที่จะให้เจี้ยนเฉินตามเขากลับไปที่ตระกูลเฮมอมิ่งอย่างเชื่อฟัง แต่เขาก็ไม่ได้แสดงความต้องการนี้ออกมาบนใบหน้า กลับไปกับพวกเราที่ตระกูลเฮมอมิ่งทันที ไม่เช่นนั้นจอมยุทธทั้งหมดจะมาถึงยามค่ำและแม้แต่ตระกูลเฮมอมิ่งก็จะไม่สามารถช่วยท่านได้ สายตาของเจี้ยนเฉินเป็นประกายเยาะเย้ยที่เกือบจับไม่ได้ออกมาในขณะที่เขาตอบกลับไป เป็นไปได้หรือที่ข้ากลับไปกับพวกเจ้าที่ตระกูลเฮมอมิ่ง แล้วตระกูลเฮมอมิ่งจะช่วยข้า ไม่ใช่พวกเจ้าเพิ่งพูดว่ามีคนที่ทรงอิทธิพลหลายคนกำลังติดตามข้าอยู่หรือ ตระกูลเฮมอมิ่งจะสามารถทนการจู่โจมที่มาจากทุกทางได้อย่างนั้นหรือ อัญประกาศคู่ ชายคนนี้หัวเราะออกมาอย่างมั่นใจ แน่นอนข้ายอมรับว่าคอนมีอำนาจที่ติดตามเจ้าอยู่นั้นแข็งแกร่งจริงและอยู่ในระดับเดียวกันกับตระกูลเฮมอมิ่ง แต่เจ้าอย่าลืมว่าตระกูลเฮมอมิ่งนั้นแข็งแกร่งถึงขนาดเป็นผู้มีอำนาจของเมืองฟีนิกซ์ อีกทั้งตระกูลเฮมอมิ่งยังเข้าร่วมกับตระกูลอื่นบางตระกูลอย่างลับๆ ดังนั้นถ้าเจ้าตกลงที่จะร่วมมือกับพวกเรา เจ้าก็ปลอดภัยจากคนพวกนั้น โอ้เป็นแบบนั้นเองหรือ เจี้ยนเฉินพยักหน้าในขณะที่เขาก็ตระหนักอะไรออกมาอย่างกระทันหัน มากับข้าเร็วถ้างั้นยามค่ำใกล้จะมาถึงเร็วๆนี้แล้วคนของพวกเราต้านพวกนั้นไว้ได้ครู่เดียวเท่านั้น ถ้าพวกเราอยู่นานก็นี้สถานการณ์จะร้ายแรง เขาเชื่อว่าเจี้ยนเฉินได้ตกลงที่จะกลับไปที่ตระกูลเฮมอมิงแล้วชายคนนั้นก็วิ่งออกไป อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะออกไปได้ไกลเขาก็หยุดและขมวดคิ้วหันไปมองเจี้ยนเฉินที่ไม่ออกวิ่ง ทำไมเจ้าไม่ขยับ อัญประกาศคู่ เจี้ยนเฉินแสดงความสงสัยออกมาบนใบหน้า ไปไหน อัญประกาศคู่ เมื่อได้ยินเจี้ยนเฉินชายคนนั้นก็รู้สึกกลัวในใจว่ามันจะไม่ง่ายเหมือนที่เขาคิด จะมีที่ไหนอีกล่ะ แน่นอนว่าพวกเรากำลังจะไปที่ตระกูลเฮมอมิง หรือเจ้าต้องการที่จะตายที่อื่น อัญประกาศคู่ แต่ข้าไม่ได้เคยบอกว่าข้าจะไปกับพวกเจ้านะ เจี้ยนเฉินพูดอย่างไร้อารมณ์ ใบหน้าของทุกคนในตระกูลเฮมอมิงเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในขณะที่หัวหน้ากลุ่มมีท่าทางมืดมนบนใบหน้าของเขา แล้วเขาก็จ้องไปที่เจี้ยนเฉินอย่างเย็นชา วู่หยุนเจ้ากำลังล้อพวกเราเล่นอย่างนั้นหรือ อัญประกาศคู่ เจี้ยนเฉินหัวเราะ ข้าไม่ได้ล้อเล่นกับพวกเจ้าเจ้าได้ยินข้าพูดหรือว่าข้าจะกลับไปที่ตระกูลเฮมอมิงกับพวกเจ้า อัญประกาศคู่ ชายวัยกลางคนถอนหายใจออกมาก่อนจะสูดลึกเข้าไปในขณะที่สายตาของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นชั่วร้าย เขาหัวเราะออกมาอย่างโกรธเกรี้ยวแล้วพูด ดีๆมากวูหยุนเจ้าปฏิเสธที่จะไปกับพวกเราดังนั้นเจ้าก็ยอมรับซะอย่าโทษพวกเราที่หยาบคายล่ะ อัญประกาศคู่ หลังจากนั้นชายวัยกลางคนก็พุ่งเข้าไปที่เจี้ยนเฉิน ตาของเจี้ยนเฉินเป็นประกายเย็นชาในขณะที่เขาเอาอาวุธเซียนของเขาออกมา กระบี่สีเงินที่เพรียวบางก็ปรากฏขึ้นมาในมือขวาของเขาอย่างรวดเร็ว เจี้ยนเฉินสามารถบอกได้ถึงระดับความแข็งแกร่งของพวกนี้ได้อย่างชัดแจ้ง ชายวัยกลางคนที่พูดกับเขาในตอนแรกเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษขั้นต้น และชายคนที่เหลือเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงสุดเท่านั้น ความแข็งแกร่งของพวกเขาในระดับนี้ไม่เป็นอันตรายกับเจี้ยนเฉิน เมื่อได้เห็นว่ามีคนพุ่งมาทางเขา กระบี่วายุโปรยของเจี้ยนเฉินก็เริ่มเปล่งแสงรางๆออกมาจากขอบกระบี่เหมือนว่ามันเป็นสัญญาณแสดงถึงปราณกระบี่ที่แหลมคม จากนั้นด้วยการแทงเพียงครั้งเดียวเสียงดังมากก็สะท้อนไปทั้งถนนที่แม้แต่อาคารยังสั่นไหว 55 ตระกูลเฮมอมิ่งการเคลื่อนที่ของพวกเจ้านั้นรวดเร็วจริงๆ ทันนั้นเองปราณกระบี่ปริมาณมหาศาลมากก็พุ่งขึ้นและยิงไปที่ชายวัยกลางคนคนนั้น ด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ ใบหน้าของชายคนนั้นก็เคร่งเครียดมากเพราะเขารู้สึกได้ถึงปราณกระบี่ปริมาณมหาศาลที่เปล่งออกมาจากวัตถุที่ลอยมาที่เขา เขาถอนหายใจในใจหัวใจของเขารู้ว่าโอกาสในการที่จะจับเจี้ยนเฉินได้นั้นไม่มีแล้ว เขาคำรามออกมาแล้วพลังงานเซียนปริมาณมหาศาลก็เต็มอยู่ที่มือของเขาในขณะที่ดาบสองมือก็ปรากฏขึ้นมา เขาใช้มันเหวี่ยงลงไปที่ปราณกระบี่ที่พุ่งมาทางเขาอย่างรวดเร็ว ในตอนที่เจี้ยนเฉินเห็นดาบนั้นขาของเขาก็กระทืบไปที่พื้นเพื่อที่จะถอยกลับหลัง ปัง อัญญประกาศคู่ ในตอนที่เจี้ยนเฉินถอยกลับพลังงานปริมาณมหาศาลก็กระแทกลงบนพื้นด้านล่างและทำให้ฝุ่นผงลอยกระจายขึ้นมา เสียงการทำลายล้างสะท้อนไปทุกที่ ในขณะที่แม้แต่ร้านค้าที่อยู่ใกล้ๆยังถูกปะทะด้วยคลื่นกระแทก คนที่อยู่ใกล้ๆถนนที่โชคดีไม่ถูกลูกหลงก็กระโดดออกไปจากที่นั้นอย่างไม่ลังเล สงครามเกิดขึ้นเป็นปกติในทวีปเทียนหยวน เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับทุกคน ดังนั้นคนที่อยู่ใกล้ๆจึงไม่ได้ดูกลัวหรือตกใจเลย หลังจากที่คลื่นกระแทกกระจายไปแล้ว ชายวัยกลางคนจากตระกูลเฮมอมิงก็ยืนอยู่ที่ตำแหน่งเดิมโดยไม่มีท่าทางเคร่งเครียดเลย ในเวลาเดียวกันคนกลุ่มใหญ่ก็กำลังเข้ามาใกล้เจี้ยนเฉินจากทางด้านหลัง แม้แต่ยอดของอาคารที่อยู่ใกล้ๆยังมีคนหลายคนกระโจนลงมาอย่างโกลาหลเพื่อที่จะจับเจี้ยนเฉิน มันแค่สักพักเท่านั้นก่อนที่คนหลายร้อยจะอยู่เต็มถนนเป็นกลุ่มแน่น แม้แต่หลังคาใกล้ๆยังเต็มไปด้วยผู้คน ใครที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ออกไปทันที จู่ๆก็มีเสียงร้องออกมาทำให้คนที่ดูอยู่ใกล้ๆทุกคนรู้ตัวว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องออกไปจากบริเวณนี้ หลังจากนั้นหลังจากฝูงชนก็หลีกทางให้คนที่กำลังดูอยู่ออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเจี้ยนเฉินเห็นว่ามีคนรายล้อมเขาอย่างน้อยเป็นร้อยคน ใบหน้าของเขาก็เคร่งเครียดมากกว่าเดิม ในกลุ่มเหล่านั้นเขาสัมผัสได้ว่ามีหลายคนค่อนข้างแข็งแกร่ง ในขณะที่คนอื่นๆเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเป็นอย่างน้อย ตอนที่ 180 นี่คือข้อเสนอของข้า ในตอนนี้ชายชราที่อยู่ในชุดแดงราคาแพงก็สำรวจไปที่ฝูงชนรอบๆเขาก่อนที่จะยิ้มออกมาตรงนี้ช่างมีชีวิตชีวาซะเหลือเกินที่มีคอนมีอำนาจมากมายอยู่ขนาดนี้หาได้ยากหาได้ยากจริงๆชายแก่คนนี้ไม่ได้เห็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว หึงเจ้าแก่ยูปิงเจ้าควรจะอยู่ที่ด้านหลังตระกูลเฉิงของเจ้านะไม่จำเป็นที่เจ้าต้องมาที่เมืองฟีนิกซ์หรอกผู้เฒ่าผมดำอีกคนซึ่งยืนอยู่บนยอดหลังคาอีกที่หนึ่ง ผู้เฒ่าที่ชื่อยูปิงหัวเราะออกมาอย่างเย็นชาในขณะที่เขาจ้องไปที่ผู้เฒ่าที่มีทำผมมวยสูงแล้วพูดหวงปิงชูการที่เจ้ามาที่เมืองฟีนิกซ์ไม่ใช่ว่าเจ้าต้องการจะหยุดข้าในการทำสิ่งที่ข้าปรารถนาอย่างนั้นหรือ หึงเจ้าแก่ปีศาจยูปิงเจ้ายังไม่ลืมเรื่องเมื่อ5 ปีที่แล้วใช่ไหมด้วยโอกาสอันนี้ทำไมพวกเราไม่มาจบเรื่องนั้นกันซะละฮวงปิงชูจ้องไปที่ผู้เฒ่ายูปิงและพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาที่แสดงให้เห็นได้ชัดถึงจิตสังหารของเขา ถูกต้องมันถึงเวลาแล้วที่ข้าจะให้เจ้าใช้หนี้จากเมื่อ5 ปีที่แล้วผู้เฒ่าชุดแดงพูดขึ้นมาพลังเซียนปริมาณมหาศาลรวมอยู่ในมือของเขาและควบแน่นกลายเป็นดาบโค้งยาว 2.33 เมตรอย่างรวดเร็ว มาถึงจุดนี้ท่าทางของผู้เฒ่าทั้งสองก็เคร่งเครียดชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ข้างผู้เฒ่าชุดแดงเดินไปหาเขาแล้วพูดว่าท่านยูปิงในตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ท่านจะสะสางเรื่องในอดีตมันน่าจะดีที่สุดถ้าพวกเราจัดการเรื่องตรงหน้านี้ก่อนก่อนที่จะสะสางปัญหาความเค้นระหว่างท่านสองคน ผู้เฒ่าชุดแดงพนักหน้ายังไงก็ช่างฮวงปิงชูด้วยสถานการณ์ในตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาพวกเรามารอให้เรื่องตรงหน้าพวกเราจบซะก่อนก่อนที่พวกเราจะสะสางความแค้นของพวกเรา ผู้เฒ่าอีกคนมองไปที่เจี้ยนเฉินเล็กน้อยและรู้ว่าในตอนนี้มันเป็นโอกาสสำหรับทำอย่างอื่นก่อนที่จะพ่นลมออกมาถ้างั้นข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนในตอนนี้ มีกลุ่มคนที่ก็กำลังเดินทางอยู่สองข้างของถนนจากความเร็วของพวกเขาและการเดินที่สอดคล้องกันใครก็ตามที่เห็นก็สามารถบอกได้ว่าพวกเขานั้นเป็นพวกเดียวกัน ในขณะที่กลุ่มนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆคนกลุ่มที่ยืนอยู่ด้านข้างของงานก็ปล่อยให้กลุ่มผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็ว กลุ่มชายหลายคนอยู่ที่อยู่ด้านข้างจ้องไปที่เจี้ยนเฉินที่อยู่ท่ามกลางวงล้อมนี่ต้องเป็นท่านมู่หยุนแน่ เจี้ยนเฉินหันหน้าไปเห็นชายวัยกลางคนในชุดขาวที่มีผมยาวเพียงนิ้วเดียวและมีแผลเป็นบนใบหน้าของเขา เจี้ยนเฉินพูดถูกต้องข้าคือมู่หยุนอะไรที่ทำให้ทุกคนมารวมกันมากมายขนาดนี้เพื่อหยุดข้า ข้าไม่รู้เหตุผลเลยฮ่าฮ่าท่านมู่หยุนชายชราผู้นี้ต้องการที่จะถามท่านนะว่าสัตว์อสูรระดับ5 2ร่างนั้นท่านนำมันมาใช่หรือไม่ ผู้เฒ่าชุดแดงถาม เจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเบาๆ ข้าไม่คิดว่าคนไร้ชื่อเสียงอย่างข้าจะดึงดูดผู้คนที่มีอิทธิพลได้มากมายอย่างนี้ อย่างไรก็ตามข้อมูลของเจ้านั้นถูกต้องคนที่นำสัตว์อสูรระดับ5ทั้งสองตัวนั้นมาที่งานประมูลคือข้าเอง แม้ว่าจะมีคนหลายคนที่มีอำนาจล้อมเขาอยู่ เจี้ยนเฉินก็ไม่แสดงแม้แต่เศษเสี้ยวความกลัวออกมาบนใบหน้าของเขา ต่อหน้าวงล้อมของคนเป็นร้อยเขาก็ยังหัวเราะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านมู่หยุนข้าคนนี้คือรองเจ้าวิหารดาบเมคาเลื่อนลอย โจวทงในเมื่อท่านมีร่างของสัตว์อสูรระดับ5ถ้างั้นก็เดาได้ว่าท่านก็ต้องมีแกนอสูรระดับ5ด้วย วิหารดาบเมคาเลื่อยลอยของพวกเราต้องการที่จะเสนอราคาที่ท่านพอใจและซื้อแกนอสูรนั่น ท่านมู่หยุนตกลงหรือไม่ อัญญประกาศคู่ แน่นอนว่าถ้าท่านมู่หยุนขายแกนสัตว์อสูรระดับ5ให้กับพวกเรา วิหารดาบเมคาเลื่อนลอยก็จะเป็นมิตรกับท่าน ถ้าท่านเจอปัญหาใดๆเข้าวิหารดาบเมคาเลื่อนลอยจะช่วยท่านแก้ปัญหาแน่ ท่านมู่หยุนตกลงไหม โจวทงยืนอยู่บนยอดของหลังคาพร้อมรอยยิ้มบางๆ หลังจากที่โจวทงพูดออกไปคนที่กำยำและมีผิวดำอีกคนก็พูดออกมา ท่านมู่หยุนข้ามาจากนิกายอย่างข้าไม่ชอบอ้อมค้อมไปมาข้าจะพูดตรงๆเลยแล้วกันแกนอสูรระดับ5ที่อยู่กับท่านสองอันนิกายอย่างต้องการที่จะซื้อหนึ่งในนั้น ราคาที่พวกเราเสนอจะเป็นไปตามที่ท่านพอใจ แต่ท่านมู่หยุนจะตกลงหรือไม่ อัญญประกาศคู่ เมื่อเห็นตระกูลที่มีอำนาจหลักสองตระกูลถามหาแกนอสูรระดับ5ผู้มีอิทธิพลคนอื่นก็ไม่ยอมน้อยหน้า ท่านมู่หยุนพวกเรามาจากตระกูลยู่หลันแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้ถือว่าเป็นตระกูลใหญ่บนทวีปเทียนหยวน แต่ก็ไม่มีคนในเมืองเมฆอัคคีที่ไม่ปรารถนาที่จะเอาใจพวกเราเลย ถ้าท่านมู่หยุนขายแกนอสูรให้กับพวกเรา ตระกูลยู่หลันจะรับรองความปลอดภัยของท่านในการอยู่ที่เมืองเมฆอัคคีโดยไม่ให้ใครมารบกวนท่านเลย ชายที่ใส่ชุดแพงพูดขึ้นมา ท่านมู่หยุนข้ามาจากตระกูลมู่เทียน ท่านมู่หยุนข้ามาจากตระกูลคาเดีย ทุกคนเริ่มเอ่ยปากขอซื้อออแกนอสูรระดับ5จากเจี้ยนเฉิน เมื่อได้เห็นว่ามีอย่างน้อย10กลุ่มที่พูดออกมา เจี้ยนเฉินก็ยิ้มอย่างขมขื่น ข้าเกรงว่าจะทำให้ทุกคนผิดหวัง แต่ข้าไม่มีแกนอสูรระดับ5แม้ว่าข้าจะนำสัตว์อสูรระดับ5ทั้งสองนั้นมาเพื่อขายจริง แต่ข้าไม่ได้ฆ่าพวกมันข้าแค่ไปเจอร่างของพวกมัน ฮ่าฮ่าท่านมู่หยุนไม่ต้องพยายามที่จะปิดมันอีกต่อไปแล้ว ร่างของสัตว์อสูรระดับ5นั้นมีค่าจนแม้แต่เซียนสวรรค์ก็ยังไม่มองข้าม นอกเหนือไปจากนั้นพวกเราได้ตรวจสองร่างของสัตว์อสูรระดับ5นั้นแล้ว และพบว่าพวกมันสู้กันเองจนตายและถูกพบเจอหลังจากนั้น จากบาดแผลมันง่ายที่จะบอกได้ว่าคนที่สร้างบาดแผลนั้นเป็นคนที่อ่อนแอที่พยายามจะเอาแกนอสูรออกมา นี่หมายความว่าคนนั้นต้องเป็นท่านมู่หยุนอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้เฒ่าหัวเราะออกมามันเกือบจะดูเหมือนว่าเขากำลังคุยเรื่องสภาพอากาศกับเพื่อนของเขา ถูกต้องท่านมู่หยุนพวกเราแค่อยากซื้อแกนอสูรระดับ5จากท่านไม่ได้อยากจะขโมยถ้าท่านขายมันให้กับพวกเราท่านก็ไม่เสียหายอะไรแกนอสูรระดับ5พวกนี้ไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่กับท่านมันจะนำพาปัญหามาให้กับท่านถ้าท่านขายมันให้กับพวกเราท่านจะได้เงินไปเป็นจำนวนมากจนถึงระดับท่านไม่ต้องกังวลเรื่องเสื้อผ้าและอาหารอีกต่อไปและแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นท่านก็ยังสามารถใช้เงินในการซื้อแกนอสูรเพื่อฝึกฝนได้ในอนาคตท่านจะสามารถเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญระดับสูงหรือแม้แต่เซียนปฐพีได้ท่านจะเสียอะไร โจวทงจากวิหารดาบเมคาเลื่อนลอยพูดออกมา ตอนที่181 ต่อ 1 ต่อ 10 ตอนนี้สถานการณ์ได้ทวีความรุนแรงขึ้นเจี้ยนเฉินรู้ว่านอกเหนือจากการค้นตัวไม่มีทางอื่นที่พวกเขาจะเชื่อเขาและหากพวกเขาค้นตัวเขาพวกเขาก็จะค้นเข็มขัดมิติของเขาด้วยซึ่งเขาจะไม่มีทางยอมให้มันเกิดขึ้น โดยไม่นับรวมแกนอสูรระดับ5อีก2ชิ้นที่ถูกเก็บไว้อย่างมิดชิดในเข็มขัดมิติหากพวกเขาค้นเจอแหวนมิติแกนอสูรระดับ4และเหรียญม่วงจำนวนมากจิตใจของทุกคนที่นี่มีแต่ความคิดชั่วร้าย เจี้ยนเฉินรู้ดีว่าการปิดบังความจริงคงไม่ได้ผลในตอนนี้เขาไม่กลัวใครที่นี่ เขามองไปรอบๆตัวเองมองดูคนที่แข็งแกร่งจำนวนมากที่สามารถจับเขาได้อย่างง่ายดายเขาปลดปล่อยปราณออกมาจำนวนมากและเริ่มหัวเราะเนื่องจากทุกคนคิดออกแล้วข้าไม่จำเป็นต้องปิดบังอีกต่อไปพวกเจ้าพูดถูกแกนอสูรระดับ5อยู่ที่ข้าแต่ข้ามีแกนอสูร2ชิ้นเท่านั้นแต่มีคนจำนวนมากอยู่ที่นี่ทุกคนวางแผนที่จะแบ่งปันแกนอสูรกันอย่างไร อัญประกาศคู่คำพูดของเจี้ยนเฉินทำให้ทุกคนเริ่มลังเลสัตว์อสูรระดับ5นั้นมีค่ามากแต่แกนอสูรระดับ5นั้นมีค่ามากยิ่งกว่าอย่างแน่นอนไม่มีใครยอมแพ้ง่ายๆพวกเขารู้ดีแก่ใจว่ามีแกนอสูรระดับ5เพียง2อันเท่านั้นและมีกลุ่มคนที่มีอิทธิพลที่แตกต่างกันอย่างน้อย10กลุ่มที่นี่แต่ละกลุ่มมีพลังอำนาจที่เทียบเท่ากันดังนั้นการแบ่งแกนอสูร2อันในหมู่พวกเขาจะเป็นปัญหาใหญ่ ในช่วงเวลาหนึ่งบรรยากาศรอบๆเจี้ยนเฉินก็แปลกไปสายตาของทุกคนที่เพิ่งดีใจเริ่มสงบลงแต่ละคนมีแววตาที่โหดร้าย อย่างไรก็ตามบรรยากาศนี้ไม่ได้เกิดขึ้นนานนักมีเสียงผู้อาวุโสทำลายความเงียบขึ้นมาว่ามู่หยุนปัญหาเรื่องการแบ่งแกนอสูรเป็นสิ่งที่เราจะพูดคุยกันในภายหลังเราไม่จำเป็นต้องกังวลเลยสำหรับตอนนี้เจ้าเพียงแค่มอบแกนอสูรระดับ5ออกมา เจี้ยนเฉินหันไปหาคนที่พูดเขาเห็นชายสวมเสื้อคลุมสีขาวที่ค่อนข้างสั้นเขาเอื้อมมือไปที่อกของเจี้ยนเฉินใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยแต่ภายใต้ริ้วรอยเหล่านั้นก็เผยให้เห็นดวงตาที่ส่องประกายสดใส เสียงของผู้อาวุโสค่อนข้างสงบแต่ความหมายที่แฝงอยู่ในคำพูดของเขานั้นมีเจตนามุ่งร้ายเจี้ยนเฉินแค่นหัวเราะเย็นชาออกมาขณะที่เขาตอบว่าผู้อาวุโสข้าขออภัยแต่ข้าจะเก็บแกนอสูรระดับ5ทั้งสองนี้ไว้มันไม่ใช่ของที่ข้าจะขาย เจี้ยนเฉินย้ำประโยคสุดท้ายโดยไม่ลังเลเขาไม่เปิดช่องให้เจรจาเพิ่มเติม เมื่อทุกคนได้ยินว่าเจี้ยนเฉินไม่ขายแกนอสูรสีหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไปและจ้องมองเจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่เย็นชาหลายคนที่ไม่ใส่ใจที่จะปกปิดเจตนาชั่วร้ายอีกต่อไปหากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่ามีกลุ่มที่มีอิทธิพลมากกว่า10กลุ่มกำลังมุ่งเป้าไปที่แกนอสูรระดับ5พร้อมกันซึ่งทำให้สถานการณ์มีความซับซ้อนมากขึ้นคนเหล่านี้อาจจะไม่ใส่ใจที่จะพูดกับเจี้ยนเฉินอย่างสุภาพพวกเขาคงจะเริ่มใช้กำลังไปนานแล้วการใช้เงินเพื่อซื้อแกนอสูรระดับ5ไม่ใช่ความตั้งใจแต่แรกเริ่มของพวกเขาอยู่แล้ว มู่หยุนแกนอสูรระดับ5ทั้งสองอันนั้นจะทำให้เจ้าเดือดร้อนหากเจ้ายังครอบครองมันแอละมันอาจเป็นสาเหตุให้เจ้าต้องจบชีวิตลงเจ้าควรเลือกอย่างระมัดระวังชายหนุ่มสวมชุดคลุมสีทองซึ่งดูเหมือนจะอายุประมาณ30ปีกล่าวชายหนุ่มคนนี้มาจากตระกูลมู่เทียน ถูกต้องมู่หยุนเจ้าไม่คู่ควรที่จะครอบครองแกนอสูรระดับ5เจ้าควรขายมันให้เราสมาชิกตระกูลเจียลู่พูด หลังจากนั้นไม่นานทุกๆตระกูลก็เริ่มเรียกร้องให้เจี้ยนเฉินขายแกนอสูรแต่ไม่มีใครพูดถึงราคา เจี้ยนเฉินรู้ดีว่ามูลค่าของแกนอสูรระดับ5นั้นมากเพียงใดเนื่องจากเขามีเหรียญม่วงนับหมื่นเหรียญในเข็มขัดมิติของเขาเขาจึงไม่ขาดแคลนเงินดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการขายมันอย่างแน่นอน เจี้ยนเฉินป้องมือเข้าด้วยกันเป็นเชิงขออภัยท่านทั้งหลายข้าขออภัยจริงๆข้าจะไม่ขายแกนอสูรข้ามีเรื่องสำคัญต้องทำข้าขอตัวอำลาหลังจากนั้นเจี้ยนเฉินจึงหันหน้าไปทางหน้ากำลังเตรียมตัวเดินออกไปอย่างสบายๆและไร้กังวลแต่เขาก็เตรียมพร้อมที่จะโจมตีในทุกวินาที หึงมอเจ้าปฏิเสธที่จะดื่มสุรามงคลกลับชมชอบดื่มสุราจับกรอกเจ้าต้องโดนลงโทษ อัญญประกาศคู่การกระทำของเจี้ยนเฉินทำให้หลายคนโกรธแค้นและในทันทีทันใดนั้นเซียนผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็พุ่งเข้าหาเจี้ยนเฉินพยายามจับตัวเขา การเคลื่อนไหวของคนเหล่านี้เปรียบเสมือนการจุดชนวนระเบิดช่วงเวลาที่พวกเขากระโจนเข้าหาเจี้ยนเฉินผู้คนจากแต่ละตระกูลก็ทำตามพวกเขาทันทีบางคนพุ่งเข้าหาเจี้ยนเฉินในขณะที่บางคนปิดกั้นคนอื่นๆและพยายามที่จะขโมยแกนอสูรจากเจี้ยนเฉิน ในเวลานี้ทุกคนรู้แก่ใจว่าถ้าพวกเขาต้องการแกนอสูรระดับ5วิธีที่ดีที่สุดในการได้มาคือขโมยมันจากเจี้ยนเฉินเซียนระดับสูงหลายคนได้เห็นแล้วว่าพลังของเจี้ยนเฉินนั้นอยู่ที่ระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงเท่านั้นสำหรับตระกูลต่างๆความแข็งแกร่งระดับประเภทนี้ถือว่าธรรมดาดังนั้นพวกเขาจึงไม่กังวลเลย เมื่อเจี้ยนเฉินเห็นผู้คนมุ่งหน้ามาทางเขาเขาแค่นเสียงเย็นชาและเผยให้เห็นความโหดเหี้ยมในแววตาของเขาแม้พวกเขาเหล่านี้จะมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลซึ่งมีอำนาจหนุนหลังและเป็นกลุ่มที่ไม่มีใครควรล่วงเกินแต่หากเขาปล่อยให้คนเหล่านี้รังแกเขาโดยที่เขาไม่ตอบโต้เขาก็ไม่ควรชื่อเจี้ยนเฉินเขาไม่ใช่คนที่กลัวเรื่องเดือดร้อน กระบี่วายุโปรยสีเงินของเขาปรากฏขึ้นทันทีในมือขวาของเขาในขณะที่มันส่องแสงสีเงินไม่นานมันก็บินไปราวกับสายฟ้าพุ่งไปหาผู้คนที่กระโจนเข้าใส่เขา เนื่องจากความรวดเร็วของกระบี่คนเหล่านั้นที่อยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญจึงไม่คาดว่ากระบี่ของเขาจะพุ่งเข้าใส่พวกเขาด้วยความเร็วที่ไม่สามารถมองเห็นได้พวกเขาแทบจะไม่สามารถมองเห็นกระบี่เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาตอบโต้กระบี่วายุโปรยได้เจาะคอของพวกเขาไปอย่างโหดเหี้ยมแล้วไม่มีใครที่สามารถหลบเลี่ยงได้เลยแม้แต่คนเดียว หลังจากที่เขาเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงแล้วความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วศัตรูที่เป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญทุกคนไม่มีใครหลบการโจมตีของเขาได้นอกจากว่าพวกเขาจะมีพลังเซียนธาตุลม ในพริบตาเดียวเซียนผู้เชี่ยวชาญก็ตายด้วยกระบี่ของเจี้ยนเฉินด้วยการแสดงความสามารถในการต่อสู้อย่างฉับพลันนี้คนที่ต้องการปล้นแกนอสูรจากเจี้ยนเฉินต่างก็พากันหน้าซีดด้วยความตกใจก่อนที่จะเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นพวกเขาถืออาวุธเซียนไว้ด้านหน้าและค่อยๆเข้าไปหาเจี้ยนเฉินอย่างระมัดระวัง หลังจากฆ่าคนไปหลายคนเจี้ยนเฉินยังคงเดินหน้าต่อไปเท้าของเขาก้าวข้ามพื้นด้วยความเร็วราวกับภูตผีขณะที่เขาหายตัวไปจากสายตาครั้งต่อไปที่เขาปรากฏตัวอีกครั้งเขาก็อยู่ห่างจากที่เดิมไป3 เมตรและวิ่งไปหาคนที่อยู่ไกลที่สุดซึ่งต้องการขโมยแกนอสูรจากเขา ตอนที่ 182 ไม่กลัวหลังจากที่กระบี่ของเจี้ยนเฉินส่องแสงแวววาวคน3คนที่อยู่ด้านหลังของกลุ่มที่เข้ามาคอของพวกเขาถูกแทงด้วยปลายแหลมของกระบี่ ในเวลาเดียวกันคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ร่างของเจี้ยนเฉินก็เริ่มกวัดแกว่งอาวุธเซียนของพวกเขาพร้อมด้วยพลังเซียนขณะที่พวกเขาพยายามเฉือนเขา แม้ว่าจะมีอาวุธเซียนเฉือนมาทางเขาเขาก็ไม่ได้เหลียวหลังไปดูสักครั้งเดียวราวกับว่าเขามีตาอยู่ด้านหลังเขาเอียงร่างกายเล็กน้อยเพื่อหลบอาวุธจะกำลังพุ่งเข้ามาหาเขา ปัง อัญประกาศคู่ไม่มีอาวุธเซียนชิ้นใดที่โจมตีโดนเจี้ยนเฉินเนื่องจากเป้าหมายของพวกเขาคือเจี้ยนเฉินอาวุธเซียนแต่ละชิ้นจึงชนกันในกลางอากาศและสะท้อนเสียงของโลหะในขณะที่อาวุธต่างๆมากมายปะทะเข้าหากันปริมาณของพลังงานจึงวนเวียนอยู่ในอากาศ ดวงตาของเจียนเฉินเปล่งประกายอย่างฉับพลันในขณะที่เขาใช้ประโยชน์จากอาวุธเซียนที่หยุดนิ่งในพริบตากระบี่วายุโปรยก็เปล่งแสงสลัวซึ่งปกคลุมทุกคนที่อยู่ใกล้เคียงอาวุธเซียนส่องแสงและปลายของมันก็มีปราณรวมอยู่มันคล้ายกับเคียวของยมทูตเมื่อใช้แต่ละครั้งที่ใบมีดบินไปถึงลำคอของแต่ละคนและโจมตีอย่างรุนแรงจนทำให้เลือดไหลออกมาจากบาดแผล ในช่วงเวลาสั้นๆที่ถึงอึดใจเซียนผู้เชี่ยวชาญอีกประมาณ10คนเสียชีวิตด้วยมือของเจี้ยนเฉินเห็นเจตนาฆ่าฟันได้ชัดเจนในแววตาของเจี้ยนเฉินในขณะที่กระบี่วายุโปรยเปล่งแสงสีเงินอีกครั้งและปราณกระบี่ก็ทวีความรุนแรงขึ้น ในขณะที่เจี้ยนเฉินกำลังจะฆ่าคนต่อไปเสียงก็ดังขึ้นมาว่า ช้าก่อน จากนั้นทุกคนที่กำลังพุ่งเข้าหาเจี้ยนเฉินก็หยุดลงทันที ในเวลาเดียวกันคนที่เจี้ยนเฉินเพิ่งแทงคอก็ล้มลงกับพื้น ช่างเป็นกระบี่ที่รวดเร็วเสียจริง อัญประกาศคู่ เป็นกระบี่ที่เร็วจนน่าทึ่ง ภายในกลุ่มมีบุรุษที่ประหลาดใจจำนวนมาก ในหมู่พวกเขามีเซียนผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่สามารถเห็นกระบี่ของเจี้ยนเฉิน อย่างไรก็ตามถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ตกใจกับความเร็วดุจสายฟ้าที่เจี้ยนเฉินแสดง พวกเขาทุกคนรู้ว่าเมื่อต่อสู้กับกระบี่ที่รวดเร็ว พวกเขาจะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ มิฉะนั้นพวกเขาจะเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิต เมื่อมาถึงจุดนี้เซียนระดับสูงหลายคนที่ดูถูกเจี้ยนเฉินในตอนต้นมีความเห็นที่ต่างออกไปในตอนนี้ พวกเขาเห็นว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่อยู่ในระดับที่เท่าเทียมกัน ในช่วงเวลาสั้นๆนี้นอกเหนือจากเซียนผู้เชี่ยวชาญที่นอนอยู่บนพื้น ใบหน้าของเซียนผู้เชี่ยวชาญทุกคนเป็นสีเทาเมื่อพวกเขาเริ่มจริงจัง ในช่วงเวลาสั้นๆนั้นพวกเขาเห็นเพียงแสงสีขาวขุ่นของกระบี่ของเจี้ยนเฉินส่องสว่าง แต่ไม่เห็นการตายของสหายพวกเขา มือขวาของเจี้ยนเฉินถือกระบี่ขณะที่เขายืนอยู่เหนือร่างพร้อมด้วยเลือดซึ่งหยดลงมาจากปลายกระบี่ เขาจ้องมองทุกคนรอบตัวอย่างเย็นชาและพูดว่า หากพวกเจ้าต้องการขโมยแกนอสูรจากข้า มันคงไม่ง่ายอย่างที่พวกเจ้าคิด อย่างน้อยที่สุดข้าจะทำให้ทุกคนต้องชดใช้อย่างใหญ่หลวงสำหรับการกระทำครั้งนี้ คำพูดของเจี้ยนเฉินไม่ได้ทำให้เซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงคนใดรู้สึกตื่นตกใจ ภายในกลุ่มบุรุษ100คนนี้มีเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษมากมายหลายคน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เชื่อในคำพูดเพ้อเจ้อที่มาจากเจี้ยนเฉิน แม้ว่าคำพูดของเจี้ยนเฉินดูเหมือนว่าจะทำให้ประสาทหลอนเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีใครพูดตอบโต้เลยแม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็ไม่พูดอะไร สำหรับเซียนผู้เชี่ยวชาญที่นอนอยู่แทบเท้าของเจี้ยนเฉินเป็นข้อพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของเขา ฮ่าฮ่าฮ่าผู้อาวุโสที่ยืนอยู่ด้านบนเริ่มปรบมือพร้อมด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า วู่หยุนเจ้าเก่งมากข้าไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้ชมภาพที่น่าทึ่ง มันช่างน่าชื่นชมน่าชื่นชมจริงๆ เจี้ยนเฉินกลับมายิ้มแต่ไม่ตอบเขา ทุกคนพวกเจ้ายังต้องการที่จะปล้นข้าอีกหรือไม่ อัญประกาศคู่ ขณะที่เจี้ยนเฉินพูดจบชายวัยกลางคนที่มีสีหน้ามืดมนก็พูดขึ้นมาว่า อย่าคิดว่าเพราะเจ้ามีพละกำลัง เจ้าจะสามารถทำให้ทุกคนเชื่อฟังได้ วู่หยุนแม้ว่าเจ้าได้ฆ่าสมาชิกตระกูลยู่หลานของข้าไป ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าถ้าเจ้าไม่มอบแกนอสูรให้ข้า เจ้าจะไม่รอดชีวิตออกไปจากที่นี่ วู่หยุนแม้ว่าตระกูลมู่เทียนของเราหลายคนจะต้องตายด้วยน้ำมือของเจ้า พวกเขาก็เป็นสมาชิกที่โดดเด่นของตระกูลและได้รับการสนับสนุนจากผู้นำตระกูล หากเจ้าไม่ชดใช้ค่าเสียหายในวันนี้ ก็คงยากที่จะยุติเรื่องนี้ลงได้ ผู้นำตระกูลของเราคงไม่ยอมง่ายๆ เมื่อได้ยินชายสองคนนั้นพูดทุกคนเห็นว่าเป็นจังหวะที่ดีไม่มีใครรู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องล่าถอย แม้ความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินจะทำให้พวกเขาประหลาดใจ แม้ว่าพวกเขาจะยังรู้สึกว่าพวกเขาจำเป็นต้องเฝ้าระวังตาไม่กระพริบ สุดท้ายแล้วแกนอสูรระดับ 5 ก็เป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจทุกคน ตอนนี้ปัญหาเดียวก็คือมีหลายกลุ่มที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากเกินไปและมีแกนอสูรระดับ 5 เพียง 2 อันทำให้ไม่สามารถแบ่งสรรปันส่วนได้ แม้ทุกคนจะตระหนักถึงความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินแต่ก็ไม่มีใครกลัวผลที่จะตามมา เจี้ยนเฉินรับรู้ได้ถึงอันตรายที่เพิ่มขึ้นทุกขณะ เขาเข้าใจแล้วว่าคงจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้ เขาแค่นหัวเราะเย็นชาและเอ่ยว่า มันเป็นเช่นนี้สินะอย่างนั้นข้าก็ชดใช้ค่าเสียหายให้พวกเจ้าเอง กระบี่วายุโปรยระเบิดด้วยแสงสีเงินขณะที่ปราณกระบี่หลอมรวมเข้ากับอากาศโดยรอบของกลุ่มผู้คนในระยะ 10 เมตร ทุกคนรู้สึกถึงความรู้สึกแสบร้อนที่ผิวของพวกเขาทันทีราวกับว่ามีคมกระบี่จำนวนมากกดทับกับผิวหนังของพวกเขา เท้าของเจี้ยนเฉินกระทืบลงบนพื้นขณะที่เขาเหินขึ้นฟ้าด้วยความเร็วของปีศาจระยะทาง 10 เมตรที่แยกเขาและคนข้างหน้าใกล้มาก เมื่อเขามาถึงด้านหน้าของกลุ่มตระกูลยู่หลาน เขากวัดแกว่งกระบี่วายุโปรยเขารวบรวมปราณกระบี่และส่งปราณกระบี่ไปยังกลุ่มคนตรงหน้า ตระกูลยู่หลานเป็นกลุ่มที่เจี้ยนเฉินไม่ชอบอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจะเป็นกลุ่มคนแรกที่เขาจะกำจัด ทุกคนระวังตัว ผู้นำตระกูลยู่หลานร้องออกมาทันใดนั้นกระบี่ก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ในความว่างเปล่าที่เป็นมีปราณกระบี่มากมาย เขาก็วาดกระบี่ของเขาและแทงมันไปข้างหน้า ปัง อัญญประกาศคู่ เสียงกระทบดังขึ้นในอากาศขณะที่กระบี่ที่เรียวยาวของผู้นำปรากฏขึ้นภายในปราณกระบี่ของเจี้ยนเฉินและปะทะกัน ทันใดนั้นคลื่นกระแทกที่รุนแรงก็ระเบิดจากอาวุธเซียนสองชิ้นในแนวโค้งที่มองเห็นและทุบทั้งสองฝั่งของพื้นที่อย่างรุนแรง ทันใดนั้นกำแพงหินก็เริ่มสั่นสะเทือนก่อนที่ฝุ่นละอองจะปลิวว่อนและบินขึ้นไปในอากาศ เมื่ออาวุธเซียนสองชิ้นปะทะกันเจี้ยนเฉินก็เรียกอาวุธของเขาทันทีและหมุนไปรอบๆบนพื้นด้วยความเร็วสูงครู่หนึ่งเขาหลบกระบวนท่าที่สองของชายคนนั้น กลุ่มตระกูลยู่หลานทั้งหมดได้เตรียมการเผชิญหน้ากับเจี้ยนเฉินที่ว่องไว คนที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งมีพลังเซียนเล็ดลอดออกมาจากมือยืนอยู่ข้างหน้าทุกคน พวกเขาเรียกอาวุธเซียนออกมาและพุ่งเข้าใส่เจี้ยนเฉิน เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากที่อาวุธเซียนถูกเหวี่ยงออกไป แสงสีเงินก็กระพริบและแทงเข้าไปในลำคอของพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่สามารถตอบสนองได้ทันเวลา